ชาวราศีเมถุนนะคะ อ่ะเจ้าของดวงชะตานะคะในสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่สี่เลยนะคะเป็นวันที่ดีของคุณสำหรับใครที่รองานคุณจะได้งานงานนี้งานนี้จะหนัก แต่คุณทำได้เพราะคุณเป็นคนเก่งเป็นคนขยันและทุ่มเทนะคะเป็นคนที่ทำอะไรมุ่งมั่นตั้งใจคุณจะได้งานที่คุณรองานนี้งานหนักแต่คุณทำได้แน่นอนนะคะ อ่า สำหรับสำหรับใครที่นะคะตอนนี้นะคะมีรักสื่อออนไลน์นะหรือเพื่อนแนะนำคนรักให้เนี่ย จะเป็นความรักที่นะคะพัฒนาขึ้นนะคะจากคนคุยก็จะพัฒนาเป็นแฟนนะสำหรับคนโสดนะมีโอกาสพบรักออนไลน์หรือคนทางไกลนะส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะระมัดระวังคำพูดด้วยนะคะหรือตำแหน่งแฟนเนี่ยแฟนตอนนี้หันข้างคุยกันนะคะเหมือนเขามุ่งมั่นตั้งใจกับงานแล้วก็มีเวลาให้ครอบครัวน้อยลงเลยทำให้ความรักแบบไม่หวานนะช่วงนี้พูดกันแบบไม่ค่อยเข้าหูนะ แต่เจ้าของดวงชะตาเด่นเรื่องการงานและตำแหน่งหน้าที่การงานเหมือนตอนนี้เจ้านายเนี่ยกำลังปรับเปลี่ยนตำแหน่งให้คุณในทิศทางที่ดีขึ้นอาจได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะเกี่ยวกับการงานบางท่านอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศเพื่อไปดูงานนะ งานด่วนก็มีเข้ามานะคะงานประจำก็มีงานเสริมก็มีนะคะเป็นสัปดาห์ที่ดีมากชาวเมถุนนะคะตำแหน่งบ้านนะคะตำแหน่งบ้านสำหรับใครที่มีแฟนมีครอบครัวแล้วมีโอกาสนะคะ อ่า มีน้องนะคะอาจจะมีเด็กมาอยู่ด้วยหรือไม่ก็ได้ลูกเพิ่มนะคะอ่ามีเด็กน้อยเกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้แล้วหรือไม่ก็อาจจะมีงานบวช งานบุญเกิดขึ้นที่บ้านของคุณตำแหน่งบ้านดีมากบ้านให้โชคนะคะบ้านตอนนี้มีความสุขมากนะ ในจิตใจคุณก็มีความสุขแต่บางท่านนะชาวเมถุนให้ระวังนะแอบซ่อนใครไว้ในใจเพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็เจ้าชู้ไม่เบาระวังคู่แทรกคู่ซ้อนเพราะตอนนี้รู้สึกว่าในใจก็ยังอ่า มีคู่แทรกคู่ซ้อนรู้สึกว่าเจอคนถูกใจแต่ถ้าใครมีคู่แล้วอย่านะคะหรือในทางกลับกันคุณตอนนี้คุณอาจจะอยากไปปฏิบัติธรรมก็เป็นได้นะ ใจคุณมุ่งมั่นปฏิบัติธรรมก็เป็นได้สำหรับบางท่านนะคะมันก็ไม่ทุกคนเนาะแต่บางคนตอนนี้เหมือนคิดถึง เบอร์สองอยู่นะคะอ่า อาทิตย์นี้คุณมีโอกาสได้นัดเพื่อนไปฉลองแน่นะคะหรือไม่ในใจตอนนี้อยากตั้งครรภ์ก็จะได้นะถ้าใครคิดอยากจะมีลูกก็จะได้ใครคิดอยากจะเจอเพื่อนไปสังสรรค์ก็ได้นะคะ อ่ะเจ้าของดวงชะตาในสัปดาห์นี้รู้สึกว่านะคะไพ่แวดล้อมดีหมดเลยนะคะอ่าแต่ให้ระวัง อ่าระ ระบบมดลูกประจำเดือนนะคะอ่าใครมีอ่าเจ็บ เวลามีประจำเดือนเจ็บท้องปวดท้องให้ไปตรวจบ้างนะคะรู้สึกว่ามดลูกมีปัญหาสำหรับท่านชายก็ ต่อมลูกหมากหรือระบบฉี่เนาะถ้ามีปัญหาให้รีบไปพบแพทย์นะคะเพราะว่ามันขึ้นตำแหน่งที่ ระบบ ระบบสืบพันธุ์เนาะมีปัญหานะ ส่วนนะคะ บางคนนะคิดอยากจะไปเสริมสวยเสริมหล่ออยากไปเสริมจมูกเสริมนมอยู่ไหมสาวๆนะคะคุณจะได้ไปนะในสัปดาห์นี้นะ คุณจะรู้สึกว่าความรักใกล้ตัวเพื่อนรักนะคะแม่มีความอบอุ่นบางคนนะเพื่อนอาจจะติดต่อแฟนให้ก็ได้นะช่วงนี้คุณมีความสุขในใจนะ เลขหน้าไพ่นะคะมีโชคแน่นอนนะเลขหน้าไพ่หนึ่งสี่นะหนึ่ง แปดหกนะคะแล้วก็ติดหนึ่งเก้าไว้ด้วยนะคะอ่าสีนำโชคเลยสีส้มนะคะสีเหลืองสีม่วงพาสเทลและสีขาวนะคะชาวเมถุนเป็นสัปดาห์ที่ อ่ะดีนะคะแต่ให้ระวังเรื่องอ่าสุขภาพคือระบบประจำเดือนเนาะท่านชายก็ระบบต่อมลูกหมากนะน่าจะมีปัญหาแล้วก็ให้ระมัดระวังอ่าเวลาพูดกับแฟนก็อ่าแต่เรานี้ไม่น่าจะมีปัญหาแต่แฟนเราตอนนี้เหมือนเหมือนหาเรื่องกันนะแฟนตอนนี้แฟนชาวเมถุนเนี่ยเหมือนจะเอาเรื่องเราเนาะอ่าหันหลังให้เรายังไม่พอนะพูดจาแบบไม่เพราะด้วยนะคะก็ให้ใจร่มๆใส่กันนะเป็นสัปดาห์ ช่วงระยะสั้นๆเดี๋ยวมันก็ผ่านเลยวันที่สิบไปแล้วนะแต่ว่านะคะเป็นวันที่เป็นสัปดาห์ที่ดีตั้งแต่วันที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดเนี่ยเป็นวันที่ดีของคุณเลยนะคะ อ่าวันที่เก้าเนี่ยอาจจะมีเรื่องน้อยอกน้อยใจใครบ้างนะคะในบ้านนะคะวันที่สิบจะได้ข่าวดีเรื่องงานอีกรอบนะคะเด่นเรื่องงานมากนะคะ จะได้งานเพิ่มงานเสริมงานประจำก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นสัปดาห์ที่ดีค่ะชาวเมถุนค่ะขอให้คุณมีความสุขในสัปดาห์นี้แล้วก็มีโชคมีลาภนะคะเมถุนนะคะ